คุยดูไปเห็นผ้าเหลือง นายพรานมันเอาผ้าเหลืองบวช
ต่อท่านทั้งหลาย ในที่ต่อหน้าก็ดี ในที่ลับหลังก็ดี ทั้งมีเจตนาชาติพันชาติก็ดี หมื่นชาติแสนชาติก็ดีผู้จะบรรพชาในบัดนี้ เพื่อความบริสุทธิ์
อันนี้ให้อีกก็ได้นะนี่เป็นพ่อแม่ใช่ไหม วันทา อภิวาท วันทา ต่อไปก็จะได้เจริญพรนาคตัวแทนเข้าถวาย
คันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมะ มังคันเต อนุกัมปัง อุปาทายะมิ อิมานิกาสายานิ วัฏฐานิ คะเหตวา ปภาเชทะมังคันเต อนุกัมปัง ปภาเชทะมังคันเต อนุกัมปังภิกขุสังฆัญจะ ละภยาหังคันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปัพพะชัง
อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท
เราเนี่ย ไม่ได้ข่าวว่าที่ไหน บวช อุปสมบท ได้โอกาสต่อไป โลมา นะขา ทันตา ตะโจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวระโภชนาเวรมณี
นัจจคีตวาทิตวิสุงกทัสนาเวรมณี
นัจจคิสามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
แล้วญาติโยมทั้งหลายอุ้มบาตรขึ้นนะ ถวายกับสามเณรรูป วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท วันทา แล้วตัวแทนกล่าวคำขอนิ